ลาวพัฒนาวันพุธที่ สิบสอง เดือน สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เลขเด่นชุดตัวเจาะ สาม ตัว สอง ตัวบนล่าง แนวทางแอดชัชดอนใหญ่และลุงไก่ร่ำรวย ดูก่อนได้ก่อนนะคะ ผลงานงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะคะทุกคน ก็ไปเริ่มกันใหม่นะคะ ตามกันต่อหลังจากหยุดออกผลนะคะ ก็เงียบเหงาไปหลายวันนะคะ ทุกคนวันนี้ก็มาแล้ว แนวทางที่หนึ่งนะคะ ไปดูกันเลย แนวทางลุงไก่ร่ำรวย ก็ชุดสามตัวตรง เก้าสี่หก เก้าสี่หกสี่หกเก้า นะคะ ให้วิ่งรูดไปที่หกนะคะ ใครที่ติดตามอยู่ก็แคปหน้าจอกันไว้นะคะ รีบไปจัดซื้อกันนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของแอดชัชดอนใหญ่นะคะ รอบวันที่เจ็ดนะคะ ก็หลุดนะคะทุกคน วันนี้เลขเด่นนะคะ วันที่สิบสองให้เด่นที่ศูนย์และสี่นะคะ แนวทางแอดชัชนะคะทุกคน วันศุกร์ที่ผ่านมาก็หลุดเช่นเดียวกันนะคะ ก็ตามกันต่อแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะคะชอบก็จัดขัดก็เลื่อนผ่านไปนะคะ มีแนวทางท่านอื่นๆให้ติดตามมากมายนะคะ เราไปดูชุดตัวเจาะกันนะคะ ก็ให้วิ่งรูดที่ศูนย์นะคะ ฟันศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ ชุดสามตัว เจ็ดศูนย์สอง สองศูนย์สี่ สี่ห้าศูนย์ ห้าเจ็ดศูนย์ ชุดจับวิน ศูนย์สองสี่ห้าเจ็ด ศูนย์สองสี่ห้าเจ็ด นะคะ ต่อไปไปดูใบสุดท้ายชุดวัดใจนะคะ ใครที่งบน้อยชอบวัดดวงก็นำใบนี้นะคะไปเสี่ยงโชคกันนะคะ ชุดวัดใจ สองศูนย์สี่ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ นะคะ แคปหน้าจอกันไปนะคะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลนะคะก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเช่นเคย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ก็ขอให้ทุกคนเฮงปังนะคะ ได้จับเงินหมื่นเงินแสนนะคะ ในวันพุธวันนี้ ขอบคุณทุกๆแนวทาง ขอให้ทุกคนเฮงๆนะคะ พบกันในคลิปแนวทางท่านต่อไป สวัสดีค่ะ